เราจะมาทำความรู้จักกับโรคริดสีดวงทวารและโรคฝีคัณฑสูตรกันนะคะ โรคริดสีดวงทวารคือโรคที่เกิดจากเส้นเลือดดำทวารหนักหรือส่วนปลายสุดของลำไส้ใหญ่มีอาการบวม พอง และยืดตัวจนยื่นนูนเป็นติ่งออกมาจากทวารหนัก อาการของริดสีดวงทวารจะมีอาการคัน ระคายเคือง หรือเจ็บปวดบริเวณปากทวารหนัก และจะมีเลือดสดปนออกมากับอุจจาระ หรือมีเลือดหยดลงในโถส้วม อาจมีก้อนหรือติ่งเนื้อยื่นออกมาจากปากทวารหนักขณะขับถ่าย ในกรณีที่เป็นริดสีดวงทวารภายนอก จากคลำเจอก้อนเนื้อที่ทวารหนัก ส่งผลให้นั่งหรือเดินได้ไม่สะดวก ความรุนแรงของโรคริดสีดวงทวารมี4ระยะดังนี้ ระยะที่1 คือริดสีดวงทวารขนาดเล็ก แต่ไม่มีก้อนยื่นออกมา ระยะที่2 คือริดสีดวงทวารยื่นพ้นจากปากทวารหนักขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ และสามารถหดกลับเข้าไปได้เอง ระยะที่3 คือริดสีดวงทวารที่ยื่นออกมาจากปากทวารหนักขณะเบ่งถ่ายอุจจาระ และสามารถกลับเข้าไปได้เองโดยต้องใช้นิ้วดันกลับ ระยะที่ 4 คือริดสีดวงทวารที่ยื่นออกมาตลอดเวลา ไม่สามารถดันกลับเข้าได้ หรือมีติ่งยื่นของเยื่อบุช่องทวารหนักออกมาทั้งหมด และอาจมีอาการแทรกซ้อนได้ เช่น การมีเลือดออกทางทวารหนักเวลาขับถ่ายอุจจาระ วิธีการรักษาโรคริดสีดวงทวารจะขึ้นอยู่กับระยะและความรุนแรงของโรค เช่น การกินยา การใช้ยาเหน็บ การรัดยาง หรือการผ่าตัด โดยแพทย์ผู้รักษาจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะรักษาแบบใด ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับโรคฝีคัณฑสูตรกันค่ะ โรคฝีคัณฑสูตรคือโรคติดเชื้อเรื้อรังที่เกิดขึ้นบริเวณทวารหนัก โดยเกิดเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างทวารหนักและผิวหนังภายนอก บริเวณแก้มก้นหรือรอบปากทวารหนัก สาเหตุหลักเกิดจากการที่เป็นฝีทวารหนักมาก่อน ส่วนอาการของโรคฝีคัณฑสูตรคือ จะมีอาการบวมและเจ็บปวดบริเวณแก้มก้นด้านใน หรือรอบๆทวารหนัก และมีน้ำเหลืองซึมออกมาจากบริเวณรูผิวหนังบริเวณทวารหนัก บางครั้งอาจมีเลือดปนหรือเป็นหนอง และอาจมีอาการคันบริเวณรอบๆทวารหนัก หรือผิวหนังรอบๆทวารหนักเกิดการอักเสบและบวมแดง ส่วนการรักษาฝีบริเวณทวารหนักคือ การผ่าฝีเพื่อระบายหนองออก อาจร่วมกับการให้ยาปฏิชีวนะ ยาแก้ปวดลดไข้ รวมถึงแนะนำวิธีการดูแลทำความสะอาดบริเวณทวารหนัก หากท่านสงสัยว่าอาการของท่านเข้าข่ายโรคริดสีดวงทวารหรือฝีคัณฑสูตรหรือไม่นั้น แนะนำให้ไปพบแพทย์ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและการรักษาอย่างถูกวิธีต่อไปค่ะ